สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง kjkaw Channel และก็วันนี้พี่ข้าวก็ได้พาเด็กๆมาดูของเล่นนะในวันชิวๆสบายๆที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเองทุกคน และจะได้พามาดูว่าในโซนชั้น 4 เนี่ยจะมีโซนขายของเล่นเด็กมากมาย แล้วก็เป็นโซนเล่นอะไรบ้างนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเด็กให้เด็กๆได้ลองฝึกเล่นทักษะ การซ่อนตัวอะไรต่างๆ แล้วก็มีของเล่นขายเป็นโซนเซ็นทรัลด้านในนะทุกคน นอกจากนี้โซนนี้ยังมีเลโก้ แล้วอีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็ยังจะมีจุดให้กับเด็กๆเล่น อันนี้คือ Fun Space นะทุกคน ซึ่งเสียค่าเข้าเพียง 1 ชั่วโมง 90 บาทต่อ 1 คนเท่านั้น เด็กๆชอบโซนนี้มากเลยทุกคน ตรงเซ็นทรัลปิ่นเกล้าคือด้านบนเนี่ยก็สามารถพาเด็กๆมาอยู่ได้เกือบทั้งวันเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีรางรถที่ทำให้แบบเด็กๆสามารถเล่นแล้วก็แข่งขันรถต่างๆ ได้ อีกโซนหนึ่งพี่ข้าวชอบมากเลยก็คือร้านมิโนโซะนะทุกคน ซึ่งเป็นแบบว่านอกจากร้าน 20 บาท หรือว่าร้าน 10 บาทที่พี่ข้าวชอบไปเข้าแล้วนะ โซนนี้ก็เป็นอีกโซนที่เด็กๆชอบเพราะมันมีตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยทุกคนน่ารักน่ารักราคาก็ไม่ได้แพงมากจนเกินไปนะ แล้วก็มีของใช้ภายในบ้านที่จำเป็นมากมายหลายอย่าง เดี๋ยวพี่ข้าวจะมารีวิวเกี่ยวกับร้าน 10 บาท แล้วก็ร้าน 20 บาท ที่พี่ข้าวชอบไปอีกคลิปหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมกันนะคะ